ก็ขอเจริญพรญาติโยมนะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเราจะได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะ เรามีโอกาสเราโชคดีนะ เราหาโอกาสที่จะมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เข้าใกล้พระพุทธเจ้า อุบาสกอุบาสิกา ผู้ที่เข้าไปนั่งใกล้ เข้าไปฟังใกล้ๆ ได้ฟังได้ ได้บุญกุศลในการเข้าไป นั้น ประสบนิกรชาวไทยได้เข้าเฝ้าในหลวงได้บุญและบารมีมากมาย ขณะที่เข้าเฝ้านั้น เราไม่มีโอกาสที่ทำชั่วเลย กลัวเขาจะ อย่างโน้นอย่างนั้น เราเข้าใกล้พระพุทธเจ้าเหมือนกัน เราก็มีแต่คุณงามความดี มีแต่จิตที่เป็นกุศลด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน ด้วยความเชื่อฟังขยันไม่ดื้อ อย่างอย่างดีอย่างดีนั้นโอกาสที่เรามา ให้โอกาสตัวเองนี่ก็ถือว่าเป็นเป็น เป็นสิ่งที่น่า น่าชื่นชมยินดีนะ อาจารย์พุทธาบอกว่า ยกมือไหว้ตัวเองได้ เราทำความดีได้ ยกมือไหว้ตัวเองเรียกว่า สวรรค์ในการที่รู้สึกตัว รู้สึกตัวในทางที่ดีๆ ก็จะเราก็ ลักษณะที่เป็นสวรรค์ ความหมายหนึ่งคือเรา ได้มีบารมีมีบุญ เดี๋ยววันนี้เป็นว่าเราเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าประทานบทพิเศษคือ มหาสติปัฏฐานสี่นะ มหาสติปัฏฐานสูตร ที่เราสวดเบื้องต้นใน สัมมาสตินะก็คือใน สติปัฏฐานสี่นั่นแหละ แล้วก็เราก็มาอีกแจกแจงอีกประเภทอีกอีกในหนึ่งในหนึ่ง ในอานาปานสติที่เราสวดเมื่อวานก็อีกในหนึ่งสติปัฏฐานสี่เหมือนกัน คือทาง ทุกทางมันไปทางเดียวกันแต่อาจชื่ออย่างอย่างหนึ่งแต่ก็แนวปฏิบัติคือ ปฏิบัติในในธรรมชาติธรรมชาติปฏิบัติธรรมชาติ บางทีก็เรียกสติปัฏฐานสี่ บางทีก็เรียกว่าอะไรรูปนาม สายที่เขาไม่เอาสติปัฏฐานสี่ก็รูปนาม รูปนามก็คืออยู่ในสี่สี่ประเภทนี่แหละ รูปก็คือ กาย นามก็คือเวทนาจิตสภาพธรรมทั้งรูปทั้งนาม ก็เหมือนกันหมดเลย อาจจะแตกต่างแตกต่างปลีกย่อยนิดหน่อยแต่ว่าอารมณ์กรรมฐานก็ เป็นสังขารธรรมทั้งหมดสิ่งปรุงแต่งสิ่งที่มีอยู่ที่เรารู้สึกได้อยู่ ส่วนพระนิพพานไม่ได้เป็นอารมณ์แต่ว่าพอเราเข้าใจ สภาวธรรมหรืออารมณ์รูปนามสติปัฏฐานสี่ธรรมชาติเราเข้าใจธรรมชาติก็เข้าถึงนิพพานเมื่อเข้าใจธรรมชาติก็ วางทุกสิ่งทุกอย่างก็เหนือเหนือเหนือสังขารธรรมก็เป็นวิสังขารไม่ปรุงแต่ง ในสติปัฏฐานที่เราจะสวดจะสวดนี่ก็มีสี่หมวดนะวันนี้จะสวดเฉพาะหมวดแรกกับหมวดกาย หมวดกายมีมากมายนะหมวดกาย กายที่เรา ในอานาปานสติคือ ลมหายใจเข้าหายใจออกนะและก็สิ่งที่เนื่องด้วยลมหายใจเข้าหายใจออกคือ ลมหายใจเขาเรียกว่ากายสังขารคือเราไม่หายใจมันก็ไม่ปรุงแต่งให้กายมีชีวิตอยู่ได้ มีลมหายใจเข้าหายใจออกมันจึงปรุงแต่ง กายของเราให้มีชีวิตอยู่กายเนื้อมีชีวิตอยู่นั่นก็เรียกว่าที่ เรียกลมหายใจเข้าเรียกว่ากายสังขาร ลมหายใจหมวดก็เรียกว่าอานาปานสติ ก็เป็นหมวดหนึ่งของหมวดกายนะก็เรียกว่าลมหายใจเข้ากายสังขารเรียกว่าเห็นกายในกายถ้าเรารู้ตัวทั่วพร้อมมีสติรู้หายใจเข้ามีสติ รู้อยู่หายใจออกก็เรียกว่าเรากำลังเจริญกายานุปัสสนาสติปัฏฐานและ ในในในอย่างที่หนึ่งของหมวดกายแล้วก็หมวดกาย ที่สอง ที่สองก็คือ เจริญในอิริยาบถอิริยาบถอิริยาบถต่างๆอิริยาบถต่างๆยืนเดินนั่งนอนเอาเป็นรูปๆเลยนะรูปที่เราเดินเดินจงกรมเนี่ยก็ ก็หลักๆก็เราสังเกตรูปในรูปก็อาจจะมีจิตแทรกเข้ามาแต่ตอนตอนที่เราสังเกตกายส่วนรูปส่วนเท้าส่วนลำตัวอะไรต่างๆที่กำลังเดินกำลังก้าวเนี่ยก็ถือว่าอันนี้เป็นส่วนกายนะส่วนกาย อิริยาบถ หลักๆมันนะแต่ว่าตอนเหยียดตอนคู่ตอนก้มตอนเงยตอนก้าวไปตอนนี้ก็เรียกว่าอิริยาบถของหมวดกายทีหนึ่งเป็นบทย่อยของอิริยาบถอิริยาบถที่ขยับเคลื่อนเคลื่อนไหว อันนี้นี่ก็ หมวดกายที่สองคืออิริยาบถต่างๆยืนเดินนั่งนอนก้มคู่ เหยียดเงยเรามีสติรู้อยู่ในอิริยาบถแต่ละขณะแต่ละอาการแต่ละกิริยาอาการแล้วก็เรียกว่าเห็นกายในกาย ก็มุ่งไปที่กิริยาอาการของกายเรียกว่าเห็นกายในกายถ้าเราสังเกตตอนนี้กำลังก้าวตอนนี้กำลัง อะไรอิริยาบถกำลังก้มกำลังกัดกระดุมกำลัง ใส่รองเท้าเนี่ยก็เนื่องด้วยกายทั้งนั้นก็เรียกว่าเห็นกายในกาย ที่สองหมวดกายคือสัมปชัญญะปัปพะ สัมปชัญญะในการ ที่จะ กำหนดไปไปในส่วนของกายที่กำลังทำหน้าที่อยู่กำลัง กำลังทำอยู่ กิริยาอาการของมันด้วยแล้วก็ เนื่องด้วยกายด้วย อิริยาบถ เห็นว่าเลี้ยวดูแลดู ก้มคูเหยียดเงยหยิบ ของใช้หยิบอย่างนั้นอย่างนี้ของพระก็เรียกว่าหยิบผ้าจีวรหยิบผ้าสังฆาติหยิบบาตรบิดหยิบหรือกำลังเคี้ยวกำลัง กลืนกำลังอมกำลัง เกี่ยวกับเนื่องด้วยกายทั้งหมดกายไปจับไปหยิบไปก้มไปคูไปเงย ก็เรียกว่า หรือว่ายืนอยู่นั่งอยู่แบบ กำลังไปอยู่เนี่ย อันนี้ในที่เราเราจะสวดอ่ะแต่แต่ทำความเข้าใจกันเบื้องต้นก่อน อันนี้กายอย่างที่สามนะก็คือสัมปชัญญะในการ หยิบการวางเล็กๆน้อยๆอีกทีหนึ่งนะส่วนอิริยาบถคืออิริยาบถใหญ่ๆคือยืนเดินนั่งนอนโดยตรงเลย ส่วนการหยิบอย่างโน้นหยิบของนั้นหยิบอาสนะหยิบหนังสือหยิบสมุดปากกาหยิบช้อนถ้วยชาม ไอ้หยิบย่อยๆนี่เขาเรียกว่า สัมปชัญญะในการหยิบต้องมีสติสัมปชัญญะถ้าใครมีสติสัมปชัญญะในการที่จะหยิบ หยิบแล้วหยิบเสร็จแล้วใช้งานใช้งานแล้ว อันนี้ก็เรียกว่ามีสติสัมปชัญญะ ในในการใช้สอยสิ่งของ อันนี้อันนี้อย่างอย่างที่สามของหมวดกายนะ อันแรกคือ กายสังขารคือลมหายใจเข้าอย่างที่สองคืออิริยาบถยืนเดินนั่งนอนเป็นหลักๆแล้วก็ก้มโค้งเหยียดยืนอะไร เนื่องๆโดยกันนิดหนึ่งแล้วก็ที่สามคือสัมปชัญญะ ในการหยิบการวางการใช้สอยอย่างโน้นอย่างนี้ แล้วก็อย่างที่ กายหมดอย่างที่สะที่สี่ ก็คือ พิจารณาใน ธาตุกรรมฐานในหมวดธาตุนะ ธาตุเย็นธาตุอะไรธาตุดินปฐวีธาตุเข้มแข็งอาโปธาตุเอิบอาบวายโยธาตุ มีพัดขึ้นพัดลง อะไรเกี่ยวกับธาตุนะแล้วก็ธาตุอะไร อากาศธาตุความว่าง วิญญาณธาตุธาตุรู้ ธาตุสี่ส่วนใหญ่ก็ธาตุสี่เป็นหลักนะดินลักษณะเข้มแข็งเราทำอะไรมันเข้มแข็งจับที่ แขนของเราดูลองจับดูมันมันมีส่วนแข็งไหม ไอ้ที่แข็งแข็งคือปฐวีธาตุไอ้ที่นิ่มๆคืออาจจะเป็นอาโปธาตุเป็นธาตุน้ำที่มันไหวๆทำให้ อย่างใดอย่างหนึ่งไหวๆมันเหมือนกับลมกระทบ มันเนื่องด้วยลมเรียกว่า วายโยธาตุแล้วก็อุ่นๆเย็นๆเรียกว่าเตโชธาตุนะ อันนี้ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้สามารถเข้าถึงธรรมได้นะ ในพระไตรปิฎกฉบับ มคธราช วิทยาลัยที่ก็ เขาบันทึกเป็นอรรถกถาอธิบายเขาบอกว่าพระในสมัยลังกาหลังหลังจากอินเดีย ที่ยุบลงนิดหนึ่งไปไปเจริญที่ศรีลังกาเนี่ยประเทศศรีลังกา พระที่เขาปฏิบัติในศรีลังกาอย่างเข้มงวดนะ เขาเจริญสติในสัมปชัญญะหมวดกายในหมวดธาตุนะ ก็มีแต่ธาตุทำหน้าที่นะ ธาตุอะไร ที่จิตเราน้อมไป ยกไม้ยกมือยกแข้งยกขาหรือทำอะไรทุกอย่างมันเนื่องด้วยจิตนะจิตที่เราจิตตวายโยธาตุสั่งไปที่ปฐวีธาตุ ธาตุดินแข็งแข็งที่ทั้งเนื้อทั้งกระดูกของเราให้มันก้าวน้อมใจเพื่อก้าวก็ มันก็วายโยธาตุจะสั่งไปที่ที่ ปฐวีธาตุที่แข็งแข็งกระดูกกล้ามเนื้อขาทั้งหมดในการที่จะยก ก้าวไปเวียงไปมันด้วยอำนาจของธาตุทั้งหมดเลย เขาพิจารณาโดยความเป็นธาตุไม่ใช่ขาไม่ใช่ ขาเราไม่มีไม่มีเราไม่มี บัญญัติบุคคลตัวตนเราเขามีแต่ธาตุเท่านั้นมีแต่ธาตุวายโยธาตุ อะไรส่งสัญญาณไปทางอะไร ทางเส้นประสาท ไปทำให้ปฐวีธาตุที่ขานะเป็นส่วนล่างยกขึ้นเบี่ยงไปก้าวไปเพราะว่ามโนธาตุ สั่งจิตวายโยให้น้อมไปเพื่อการก้าวนะเนี่ยมีแต่ ธาตุเบี่ยงไป ธาตุ ก่อนมันจะไปมันก็ต้องวายโยธาตุไปช่วยทำให้ เบาๆอ่อนๆหย่อนๆอาโปธาตุทั้งวายโยธาตุมันช่วยกันแล้วก็เตโชธาตุก็ช่วยทำให้เบาขึ้นปฐวีธาตุก็ลด ลดน้ำหนักลงเมื่อมันเบามันก็เบี่ยงไปถ้ามันหนักอยู่มันขาอีกข้างหนึ่งมันปฐวีธาตุทำหน้าที่เต็มที่ทั้งแข็งทั้งตึงทั้งหนักเป็นทวีปฐวีธาตุทำงานเต็มที่ นี่เขาพิจารณาโดยความเป็นธาตุทั้งหมดเลย อันนี้คือเขาปฏิบัติแบบ อัธยาศัยเขาก็ ชำนาญในเรื่องธาตุเราสามารถมองได้นะก่อนจะก้าวนะแข็ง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 ก็คือปฐวีธาตุย่อนย่อนอ่อนๆคือวายโยธาตุหรืออาโปธาตุเอิบอาบน้ำเอิบอาบนะวายโยธาตุคือมัน มันพลิ้วๆมันไหวๆอย่างนี้ ตอนมันเบี่ยงไปวายโยธาตุเต็มที่แล้วก็ ปฐวีธาตุมันไม่มีมันทำงานน้อยมันจึงเบี่ยงแบบไม่แข็งไม่หนักเบี่ยงไปแบบเบาๆเลยปฐวีธาตุมันก็น้อยลง ในธาตุทั้งนั้นมีแต่ธาตุ ทำหน้าที่ไปตามเหตุตามปัจจัยตามอำนาจของจิตวายโยที่น้อมไปเพื่อก้าวเพื่อวางเพื่อ ลงเพื่อวางเพื่อหนักเพื่อเคลื่อนเนี่ยมีแต่ธรรมชาติมีแต่ธาตุเท่านั้นน่ะ ไม่มี สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเลยอันนี้ถ้าใครพิจารณาอย่างนี้ก็พิจารณาหมวดกายว่าด้วยธาตุนะแล้วก็ อย่างที่สี่ หมวดเกี่ยวกับมองโดยความเป็นอสุภะ อสุภะคือบางทีก็เรียกว่าเป็นป่าช้าเก้ามองโดยความเป็นกระดูก กระดูกเรี่ยราดกระดูกหรือก็มองโดยความเป็นซากศพซากศพ มีเนื้อหนัง เน่าเปื่อยผุพังมีหนอนเจาะแล้วก็สุดท้ายเหลือกระดูกกระดูกก็ยังมีผุพังกระดูกที่แตกที่ผุเป็นผงขุยเป็นขุย กลายเป็นดินอีกมองโดยความเป็นธาตุ หรือใครที่มองที่ว่ามอง รู้สึกว่ามีแต่ธาตุมีกระดูกมันนกนกแก่เต้าอย่างที่ว่านะ อันนี้ก็มองโดยความเป็น อสุภะเรียกว่าป่าช้าเก้ามองอัตภาพร่างกายเหมือนซากศพเหมือนกองกระดูกอย่างนี้ เหมือนนกนกพิจารณาที่ว่าเล่ากันก่อนนะที่นกมันพิจารณาว่าอัฐิอัฐิกระดูกกระดูกกระดูกมองกระดูกโดยความทุกแง่ทุกมุมมองไปมองมาก็มีแต่กระดูก ใหญ่ๆมา มาคล้องเอากระดูกเล็กๆจะไปกระจัดกระจายข้างหน้าก็ไม่รู้นะอันนี้คือถ้าใครพิจารณากระดูกก็จะเป็นอย่างนี้ได้ เหมือนลูก ช่างโหกนะในใน ในนิทานธรรมบทนะลูกช่างโหกที่แบบพิจารณามรณสตินะ แต่ว่ามรณสติในหมวด สติปัฏฐานสี่รู้สึกว่ามันไม่มีแต่มันอาจจะสอดคล้องกับนี่หมวดป่าช้าเก้าก็ได้ แต่ทีนี้เขาไม่อธิบายว่าคือ หมวดมรณานุ มรณานุสติไม่ ไม่มีเลยนี่นะ แล้วก็อะไร หมวดป่าช้าแล้วก็หมวดธาตุหมวดอะไรอีก ลืมไม่ได้จดไว้เหมือนกันนะ เพราะว่าเอาเอาเอาที่เราจะสวดไม่ได้สวดทั้งหมดนะ สวดหมวด ลมหายใจเข้าอาณาหมวดอิริยาบถหมวดสัมปชัญญะในหมวดกายหมวดหมวดแค่สามส่วน ธาตุไม่ได้สวดแล้วก็ อสุภะป่าช้าเก้าไม่ได้สวด ไม่ได้เอามายังไม่มีใครพิมพ์เป็นบทสวดมนต์นะก็ไม่ได้เอามาเลยจะไปรวบรวมเอามาจากหลายหลายสำนักอะไรมันปนๆกัน แต่ไอ้หมวดหมวดธรรมก็ไม่ได้ไม่ได้เอามาจากของโยพุทธนะโยพุทธก็สวดหมวดธรรมว่าด้วย ว่าด้วยอริยสัจสี่แต่อาตมามาพิมพ์ในนี้เอาจากวัด ป่า มหาชัยเอาว่าด้วยนิวรณ์ห้านิวรณ์ห้า เดี๋ยวจะจะได้สวดพรุ่งนี้นะนิวรณ์ห้า วันนี้เราสวดหมวดกายอย่างเดียวก็เยอะเหมือนกันนะ แล้วก็หมวดกายน่าจะมีห้าห้าอย่างนี่แหละหมวดอาณาหมวดอิริยาบถต่างๆยืนเดินนั่งนอนหมวดหมวดสัมปชัญญะว่าด้วยการหยิบใช้หยิบของหยิบ วัตถุสิ่งของเนื่องด้วยกาย แล้วก็หมวดปัจฉาเก้าหมวดธาตุน่าจะอย่างนี้นะ ส่วนหมวดหมวดเวทนาก็ มีเวทนา สามสามประการนะ เวทนาที่เป็นสุขเวทนาที่เป็นทุกข์เวทนาที่เจือกันระหว่างสุขกับทุกข์ บางทีมันเจือเจือเจือกัน มันปนปนกันก็เรียกว่า อามิตรมันอามิตรแบบมันเจือมันเจือปนกันบางทีก็ไม่เจือ เป็นอย่างเดียว ส่วนหมวดจิตมีสิบหกประเภทเดี๋ยวเราจะได้สวดในนี่แหละในอานาปานสติไม่จำแนกจิตว่าที่ว่ารู้จิตทั้งปวงนะ ก็รู้จิตหกสิบหกประเภทนี่แหละเดี๋ยวเราจะได้สวด เราตอนตอนบ่ายเราทำให้ตายก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งตายนะหายใจไว้ แล้วก็หมวดธรรมเดี๋ยวอธิบายไปคร่าวๆก่อน หมวดธรรมก็มีหลายหมวดนะ หมวดธรรมก็ที่เราสวดก็คือหน้ารอง แผ่นแผ่นแผ่นที่แผ่นที่สาม สามหรือสองแผ่นที่ แผ่นที่สามแผ่นที่สาม หมวดหมวดธรรมนะหมวดธรรมก็ว่าด้วยว่าด้วยนิวรณ์ห้าว่าด้วยขันธ์ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าด้วยหรือเปล่า ว่าด้วยนิวรณ์ห้าขันธ์ห้าอายตนะอายตนะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วก็ อายตนะภายภายใน หูตาจมูกลิ้นกายใจอายตนะภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ แล้วก็ หมวด อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แล้วก็มีหมวดที่เราไม่ได้เอามาก็คือหมวดโพชฌงค์เจ็ด หมวดอะไรอีก หมวดหมวดธรรมเนี่ยเยอะนะ ที่เราสวดหมวดธรรมในอานาปานสติคือเห็นความไม่เที่ยงเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหมวดวิราคาความจางคลายหมวดนิโรธ แล้วก็ปฏินิสขะสลัดคืนแยก ไม่ ยึดมั่น ในในธรรมทั้งหลายนะ อันนี้หมวดหมวดธรรมมีมีหลายอย่าง แล้วก็ความรู้สึกทุกชนิดนะที่ที่มันไม่ใช่จิตเป็นสภาพธรรมทั้งหมดสิ่งปรุงแต่งทุกชนิดเป็นสภาพธรรมทั้งหมด อันนี้ในหมวดธรรมนะ คงแค่นี้นะเดี๋ยวเรา จะได้ไหว้พระแล้วก็จะได้ ก็นึกว่าเข้าเฝ้าพุทธเจ้าสวดพุทธคุณอิติปิโสภควา แล้วก็หลังจากเข้าเฝ้าแล้วเหมือนเหมือน บทว่าพระพุทธองค์ทรงประทานบทสติปัฏฐานสี่ให้เรา แล้วก็เราก็จะได้ฟังเหมือนชาวเมืองกุรุนะเรื่องนี้เกิดที่เมืองกุรุแคว้นกุรุนะ หมู่บ้านกัมมาสกัมมะนะนิคมหรือตำบล กัมมาสธรรมะเป็นแคว้นที่คนมีสติปัญญาดี ฝึกจนชาวบ้านนะทำกันทุกคนเลยแม้แต่นก นกแขกเต้าไปตกระกำลำบากอยู่ในสำนักภิกษุณีก็ยังได้ได้บุญได้กุศลได้เจริญสติปัฏฐานสี่หมวด หมวดอสุภะนะกระดูกกระดูกกระดูกเราจะได้ เดินตามรอยนกแขกเต้าอย่างน้อย ถ้าเดินตามรอยพระอรหันต์คงจะ ดีกว่านี้นะ เราเตรียมตัว น้อมกราบน้อมบูชาด้วยเครื่องสักการะ พร้อมแล้วกราบ กราบ กราบ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัม โนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต วะกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปัน
โนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สา
มีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต
สาว
วะกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ เอาพระพุทธเจ้าประทานบทมหาสติปัฏฐานสี่นะสามสูตร เรื่องนี้เกิดที่อินเดียนะปัจจุบันอยู่ในเมืองหลวงอินเดียกรุงเดลีนะก็บอกว่าปัจจุบันก็คืออยู่ในเมืองหลวงกรุงเดลี แต่ประวัติศาสตร์ในสมัยก่อนก็เรียกว่าแคว้น กุรุเมืองนิคมตำบล กัมมาสธรรมะนะสวดกัน หันธรรมยังมหาสติปัฏฐานสุตังพนามเส เอวัมเมสุตัง ข้าพระเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ เอกังสมยังภะคะวา
กุรุ
วิหารติกัมมาสธัมมังนามกุรุนังนิคเม สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณนิคมของชาวกุรุชื่อกัมมาสธรรมะเขตแคว้นกุรุ ตัตระโขภะคะวาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาแล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายภัททันเตติเตภิกขุภะคะวะโตปัจจัสโสสุง ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระดำรัสว่าพระพุทธเจ้าข้าภะคะวาเอตทะโวจาพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสมหาสติปัฏฐานสูตรนี้ว่าเอกายโนอายังภิกขเวมัคโค สัตตานังวิสุทธิยาโสกปริเทวานังสมติกมายา ทุกขโทมนัสสานังอัทังคมายา ยายัสสะอธิกมายานิพพานัสสะสัจฉิกิริยายา ยะทิทังจัตตารโอสติปัฏฐานา ภิกษุทั้งหลายทางนี้เป็นทางสายเดียวเพื่อความบริสุทธิ์เพื่อก้าวล่วงโสกะและปริเทวะเพื่อดับทุกข์และโทมนัสเพื่อบรรลุญาณธรรมและเพื่อทำให้แจ้งนิพพานของสัตว์ทั้งหลาย
ทางนี้
คือสติปัฏฐานสี่ประการ